ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมทีวีนะครับอยู่กับผมพร้อม TV Games อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft 1.10 1.13 นะครับ
ยากมากนั่นเองฮะ
วันนี้เรา
จากถ้ำเมื่อกี้เนี่ยพวกผมก็พากันเดินเรือไปสำรวจกันต่อครับ
จะมาทำฟาร์มนะครับมาทำฟาร์มข้าว
โชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าใกล้ๆตรงนั้น
นะเรามี
มันเหมือนจะมีหมู่บ้านของผู้ที่อาศัยอยู่ในมิติแห่งนี้อยู่ด้วยครับ
แครอทอยู่นะครับก็ เรามีแล้วก็ออกมาทำฟาร์มให้หมดนะครับ
มันโจรชัดๆเลยไม่ใช่คนแล้วเนี่ย
เมล็ดข้าวเรามีไหม
นี่แหละ
หาดีก่อนเผื่อ เจอ
การเจอหมู่บ้านแบบนี้มันถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะฮะใช่ครับจำพวกติดอุปกรณ์ต่างๆ
เมล็ดข้าวไม่มีเลย
แล้วก็อาจจะมีของที่พวกผมสามารถนำติดตัวไปใช้ได้นั่นเอง
เฮ้ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา
พูดขนาดนี้แล้วเนี่ยใช่แล้วครับพวกผมใช้เวลาที่เหลือทั้งวันในการเดินค้นตามบ้านหลังต่างๆเพื่อตามหาอุปกรณ์ของโลกต่างๆที่ผมสามารถนำติดตัวไปใช้ได้อ๋อผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือจากการที่พวกผมใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนในการสำรวจหมู่บ้านแล้วเนี่ยผมสามารถบอกได้เลยครับว่าในมิติแห่งนี้เนี่ยมันไม่มีกลางคืนครับไม่ว่าจะตอนนี้จะเป็นเวลากี่โมงหรือว่าผมจะเดินสำรวจกันไปนานขนาดไหนพระอาทิตย์บนท้องฟ้าเนี่ยไม่มีสัญญาณว่าจะตกดินเลยสักนิดเดียวครับ
ไปทำไอ้นี่ก่อน พลั่วอะไร ไม่ใช่พลั่วดิ ที่ทำฟาร์มนั่นแหละ ครับ ที่ ครับตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะ
ใน2วันต่อมาหลังจากที่พวกผมใช้เวลาไปกับการค้นตามซอกซอยต่างๆจนหมดทั้งหมู่บ้านแล้วพวกผมก็ตัดสินใจที่จะใช้เวลานี้เนี่ยในการลงไปสำรวจในเหมืองนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ว่าในมิติแห่งนี้เนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยพวกผมนำติดตัวมาด้วยไม่ว่าจะเป็นดาบจะเป็นที่ขุดจะเป็นชุดเกราะเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันพวกผมก็เลยพากันลงมาขุดแร่ในมิติแห่งนี้เพื่อหาอุปกรณ์ต่างๆครับซึ่งแร่อะไรก็ตามในมิตินี้เนี่ยมันแตกต่างจากแร่ที่ผมรู้จักอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะครับถึงอย่างนั้นเนี่ยพวกผมก็ยังพอเดาได้อยู่บ้างฮะว่าแร่อะไรเนี่ยมันพอจะมาแทนที่แร่อะไรอย่างเช่นไอ้แร่อะไพต์เนี่ยมันมีค่าพอๆกับแร่เหล็กที่พวกเราคุ้นเคยกันนี่แหละฮะในเวลาที่พวกผมอยู่ที่ด้านล่างนี้เนี่ยผมสามารถได้พบกับสิ่งก่อสร้างแล้วก็สิ่งมีชีวิตแปลกๆเข้าด้วยครับแต่ยกคันรูนี้เลยครับมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะฮะก็แค่คนสองคนหาแร่ขุดเหมืองกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร
มันเตอร์อาจจะเกิด ทีนะเดี๋ยวเราทำฟาร์มข้าวตรงนี้ โอ้สว่าง อะไรจะขึ้นตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ นั่นน่ะสิ คืออะไรกัน หาเมล็ดซีนะครับได้มา 2อัน เอาเยอะกว่านี้ เนี่ย โคตรมืด
เจ้ามัน
เอ้ยเดี๋ยววะ
สร้าง ไบโอม นี่
เดี๋ยว ปลูกอย่างนี้ไปเลย โอเคก็ใช้ไฟนะครับแปะลงไป ตึ๊ก
ที่ไหน อ๋ออยู่นี่ ที่นี่คือที่ไหนนี่มาทางที่เราเข้ามาเหรอ
น่าจะใช่
ไม่ หลังจากที่พวกผมมีสั่นสะโพกโยกย้ายกันออกมาจากด้านล่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีแล้วครับ
ตอนนี้ก็ได้เลิกออกตามหาสิ่งที่ผมต้องทำสิ่งที่พวกผมจะต้องเอาชนะ สิ่งที่พวกผมจะต้องพากันตามหาในมิตินี้ก็ได้แล้วครับเพราะว่าถ้าเขาเราบอกภาพรวมดูแล้วเนี่ย
ต่อไปแต่ผมรำคาญนี่อ่ะ
กว้างใหญ่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยครับทอดยาวไปสุดลูกหูลูกตาเลยตั้งแต่เข้ามาในมิติแห่งนี้
คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ แค่งั้นเราไปนอนก่อนดีกว่า
นอกจากประโยคที่บอกว่าห้ามใช้อีไลทราแล้วเนี่ยพวกผมก็ไม่เจอคำใบ้อะไรอีกเลยครับโชคดีมากๆเลยแหละครับ อ๋อมี option คลาว Walker อยู่ที่สามารถทำให้มันเดินบนอากาศได้ครับทำให้ออมเนี่ยมันยังสามารถเดินดูมุมมองด้านบนได้ครับเผื่อว่ามันจะเจออะไรก็ตามที่อาจจะเป็นเป้าหมายของพวกผม
โอเค โอ้สว่าง
ไป เราต้องทำอะไรวะ
ฝนหายตกโอ้ สว่าง เจ้ามอนสเตอร์
ไหน เที่ยวต่างประเทศไปแป๊บๆใช่ไหมล่ะไปไหนไม่ถูกหรือไปแบบถูกๆยังไงดีเหรอ One to Go ช่วยคุณไปถึงได้ทุกที่แค่กดปุ่มเสียบนมือถือ จะรถรับส่งไปกลับสนามบิน
ปึ๊ก
หรือจะจองรถบัสไปจังหวัด
ร้อย
หรืออยากนั่งชิลๆชม
แต่ผมอยากได้หมา
ให้ชื่นใจในกลางคืน
มีหมาไหม
หรือจะจองที่ให้กรุงเทพ 5 โมงเย็นก็ไม่มีปัญหา
อยากได้หมา
หรือจะจองตั๋วทัวร์ก่อน
ไม่มีหมาเลย
One to Go ช่วยหาตั๋วให้คุณเดิน
ไม่เป็นไรนะ เอา
แบบทุกที่ทั่ว
ตก ไม่
ทั่วโลกจองง่ายและรวดเร็วบนมือถือ
เดี๋ยวเราทำฟาร์มก่อนนะ
ไม่ว่าจะจ่ายด้วยบัตร PayPal หรือวิธีอื่นแวะมาที่ One to Go
ปึ๊บ
แล้ว
ไม่มีเมล็ดซีดเลย
เฮ้ยเอาหมู่บ้านเหรอ
กินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิต โอ้โหติดค่าสถานะ
ใจพวกผมก็จะบุกไปที่หมู่บ้านแห่งเข้าฮะพวกผมเนี่ยก็เลยรีบเดินตรงไปเพื่อสำรวจหาทรัพยากรกันก่อนแต่ปรากฏว่าที่แห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรดีๆถูกเก็บซ่อนเอาไว้เลยครับเพราะว่านอกจากหมู่บ้านแห่งนี้แล้วเนี่ยใกล้ๆกันนั้นเองเนี่ยก็มีอีกหนึ่งสถานที่ครับที่ต้องตาต้องใจพวกผมเข้า
มีเนื้อหมูแต่กินเนื้อซอมบี้ คืออะไร อ๋อ งงสิ
เฮ้ยออม ออม เฮ้ย หอคอยดัมเบิลดอร์ออม ที่ดัมเบิลดอร์ตาย
ร้อยได้เมล็ดซีดมา3อันละ
เรียนขั้นสูงเหมือนกันนะ
โอเคนะครับ เดี๋ยว เราหาเมล็ดซีดเพิ่มเติม
เดินมาปุ๊บตอนนี้คือหอคอยสูงตั้งตระหง่านอยู่ฮะที่แห่งนี้อาจจะมีคำใบ้ในการเอาชนะมิติแห่งนี้พวกผมก็เป็นได้นะครับผมก็เลยตั้งหน้าตั้งตาวิ่งตรงไปยังหอคอยแห่งนั้นทันที ไอ้เฟิร์ส กูทุบไม่ได้
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราปลูกก่อน ปลูก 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 ปลูกครบพอดี
ไอ้คนเหี้ยเลยออก
โอเคนะครับ
ข้างในหอคอยเนี่ยมันเหมือนว่าจะเป็นห้องสมุดยังไงอย่างนั้นเลยครับยังไม่เจอพ่อมดแม่มดสักคนเลยแต่ไม่แน่ว่าจะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเจอก็ได้นะครับ
มีวัวด้วยฮะ
เดี๋ยวตกใจหมดเลย กูตี โอ้ย นอกจากจะไม่เจอพ่อมดแล้วแต่มันเจอพวกนักเลงผีผางพวกนี้พวกผมก็เลยลงมือกำจัดพวกขโมยของมันเช็คซะเลยครับก่อนที่พวกผมจะเริ่มเดินไล่เช็คขึ้นไปสำรวจกันมันมีชั้นหนึ่งฮะที่ว่าเหมือนจะมีกรงขังพวกชาวบ้านอยู่และไม่ได้เห็นแบบนี้เนี่ยดูท่าว่าหอคอยแห่งนี้เนี่ย
หนึ่ง นี่บ้านเรา งงกับบ้านตัวเองว่าบ้านตัวเองอยู่ไหน เอากระดูกมานะครับ
จะ
มาทำเป็นปุ๋ย
พ่อมดฝ่ายดีก็ได้นะครับพ่อมดฝ่ายธรรมะเนี่ยไม่จับคนมาขังไว้แบบนี้หรอกครับ
ไปเล่นการเจริญเติบโต
นี่อยากเงียบๆเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว Flying Dungeon Key คืออะไรอ่ะในหม้อปรุงยาผมบังเอิญไปเจอเข้ากับกุญแจ dungeon แห่งหนึ่งเข้าไม่แน่ว่ากุญแจดอกนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมกำลังตามหากันอยู่ก็ได้ตอนนี้ก็เลยขอเก็บมันติดตัวติดกระเป๋าเอาไว้ก่อนแล้วพวกผมเดินสำรวจหอคอยแห่งนี้กันต่อ
โอเคนะครับ
อ๋อมีอีกอันหนึ่งด้วยอ๋อ
เอ้ามีเมล็ดอีกอันหนึ่ง
ลองไปดิเนี่ย Flying Dungeon Key
ฮ่ามันจะโต ไม่เป็นไร
Beautiful Dungeon Key Secret Lock Gatekeeper with Steering นี่คือ และ gatekeeper
เฮ้ผมจะทำ
คือดังจากคีเปอร์
คอกสัตว์ชั่วคราวนะครับ
กล่องทำไม
ไม่แน่อาจจะทำเป็นคอกสัตว์จริงเลย
กลายเป็นว่าหากผมต้องปลดล็อก
ว่า
อีกด้วยเนี่ยพวกผมตอนนี้
ไม่รู้นะ
จำเป็นจะต้องใช้กุญแจถึง4ดอกแบบนี้นี่ไม่มีทางเลือกครับนอกจากจะกลับลงไปเพื่อตามหามันละฮะซึ่งก็แน่นอนเลยครับว่าไอ้กุญแจพวกนี้เนี่ยมันถูกซ่อนอยู่ตามโพรงต่างๆภายในหอคอยนั่นแหละแค่อาจจะต้องเสียเวลาตามหามันนิดหน่อยไม่นานครับพวกผมก็สามารถรวบรวมกุญแจมาได้จนครบแล้วพวกผมเนี่ยก็ตรงเข้าไปยังจุดประสงค์ของหอคอยกันต่อทันทีเลยครับอารมณ์ไปเก็บรวบรวม
ร้อย
key มาได้แล้วนะมา เฮ้ย เฮ้ยออม summoner นี่บอสเหรอ ตีไม่ยิง มันเรียกตัวอะไรออกมาไม่รู้ออมใช่จริงๆด้วยครับพ่อมดเจ้าของหอคอยแห่งนี้มันไม่ใช่คนดีจริงๆด้วยชื่อของมันก็คือ Summoner และมันก็
โอเคนะครับขุดมา
summon ลูกสมุนของมันออกมาเยอะมากเลยฮะได้อยู่นะ นี่บอส
อันนี้ EP ที่เท่าไหร่นะ EP ที่4เหรอน่าจะ EP ที่4นะ เรียบร้อยได้เวลาไปล่อวัวมา
ดูเหมือนว่าการโจมตีของผมมันจะไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยนะในขณะที่มันไม่ได้โจมตีพวกผมดังนั้นการโจมตีที่ได้ผลเนี่ยก็คือการโจมตีใส่มันในขณะที่มันกำลังร่ายมนต์อยู่นั่นเองและถึงอย่างนั้นเนี่ยความเสียหายที่ผมทำใส่มันได้
เชือดมาฆ่ามาที่ อ้าวเจ้าแกะไปนายไม่ งั้นไม่เกี่ยว ตอนแรกอันนี้ไงมีวัวอยู่
คนละเรื่องเดียวกันกันเลยครับอาวุธที่ผมพกติดตัวมาไม่ว่าจะเป็นดาบหรือธนูที่ถูกตีบวกแบบขั้นสุดยอดแล้วเนี่ยสร้างความเสียหายเล็กน้อยนิดซ้ำร้ายกว่านั้นเนี่ยก็คือการไปรวมกับมันเนี่ยอันตรายมากๆเลยครับพวกผมก็เลยต้องปา
หนึ่งตัวเองเหรอ โอ้ย ไป หนึ่งตัวก็หนึ่งตัว กึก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 
Ender Pearl หนีขึ้นมาที่ด้านบนหลังคาแบบโคตรเด่นนี่แหละฮะ
หาวัวเพิ่มเติมก่อนนะ
เฮ้ยมันหิวตัวเองอ๋อมันหิวตัวเอง
หิว
โอ้โห โอ้โห พอมันสีแดงมันสีแดงอ๋อมันสีแดงมันโกรธเรามันโกรธมากมันโกรธมาก วิ่งหนีโอ้ยสายฟ้าสายฟ้า เอาหนีก่อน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 
สวัสดีอุ้ยสองตัวเลย
ร้องเป็นหมาเลยอ่ะ เพราะว่าหลังจากที่พวกผมสร้างความเสียหายไปได้จำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยเจ้าพ่อมดร้ายเนี่ยมันก็ร่ายเวทมนต์เพื่อรักษาบาดแผลของตัวเองและหนึ่งสิ่งที่พวกผมสังเกตเห็นได้เลยนั่นก็คือความเสียหายที่พวกผมทำได้เนี่ยกับอัตราฟื้นฟูของมันเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยครับทางเดียวที่จะล้มมันได้เนี่ยก็คือการลงไปสู้กับมันแบบซึ่งหน้านั่นเองและการทำแบบนั้นเนี่ยมันก็สนุกตายมากๆเลยเพราะว่าพวกลูกสมุนพวกมันเนี่ยสัญลักษณ์สีที่เปลี่ยนไปจากสีเขียวกลายเป็นสีแดงแปลง3เท่าเนี่ยก็หมายความว่ามันอันตรายขึ้นมากมายเลยนั่นเองครับไม่ระวังตัวทีเนี่ยนอนนิ่งได้เลยนะฮะ
โอ้โหข้างหน้าก็มีอีกสองตัวอุ้ยโคตรเยอะ
กระโดดลงมาสู้กับมันอยู่ดีครับเพราะวิชาอื่นที่ผมทำได้มันไม่พอจริงๆฮะเฮ้ยตายตายตายกูตายกู
วิ่งมาหาวัว ครับแกะก็เอามาให้หมดเลย เอามาให้หมดทุกตัว ว้าว อภิมหาสัตว์
เดียวแล้วเราก็ได้
โอเคนะครับ เสียงผมอาจจะเบานิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปทำบันไดกันก่อน เอ้ย บันไดนะครับ ไปทำบันไดจะได้
เอาละครับทุกคน
ขึ้นลงได้สะดวกนะ เอ้า บ้านเราไม่
มาได้
<gasps> หลงบ้านตัวเองอีกแล้ว
อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับผมขอพูดถึงแล้วกันนะครับ
โอเค เอาดินมา
แน่เลยนะครับ Eye of Ender ที่พวกผมเจอในห้องบอสนั่นเองนะซึ่งก็คือภายในห้องพ่อมดเนี่ยมันจะมีกล่องถูกซ่อนอยู่ภายในนั้นก็จะมีของใช้หนึ่งครับและก็จะมีเจ้า Eye of Ender นี่อยู่เห็นทีว่าสิ่งแรกที่พวกผมควรทำกันเนี่ยนั่นคือการตามหาหอคอยแบบนี้ให้เจอทั้งหมด12ที่เพื่อที่จะได้มี Eye of Ender 12 อันเพียงพอสำหรับใช้ในการเปิดประตูกลับบ้านกันนั่นเองแต่การที่จะเอา Eye of Ender กลับออกมาเนี่ยพวกผมก็จำเป็นที่จะต้องเอาชนะพ่อมดประจำหอคอยให้ได้ซะก่อนครับไม่อย่างนั้นเนี่ยใครที่แพ้เข้าไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ฆ่ามันไม่มีทางกลับออกมาได้เลยครับเพราะว่าถ้าพ่อมดประจำหอคอยที่ถูกฆ่าที่ถูกกำจัดเนี่ยพวกผมไม่สามารถทุบทำลายบล็อกได้เลยนั่นเองครับ
ร้อย เอาทั้งสอง เอาทั้ง ทุกด้านทุกมุม เจ้าบ้า เคมา แค่นี้ก็ได้เลเวลแล้ว โอ้ยสองตัวข้างหน้า โอ้เจริญพรโยม แล้วไม่มีข้าวแล้วไง ก็ต้องไปปลูกใหม่ไง น้อง มา สองตัวข้างหน้า โอ้ my god อภิมหาบัวจริงๆ มาครับน้องวัว
ก็คืออันนี้ก็ทางฝ่าย ว่าเท่าที่ผม
อึส
คร่าวๆก็
อึส
2 ล้านล้าน มันเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับที่ทำมาเพื่อที่จะ อะไรนะ
ทำไงวัวโดน
มันขึ้น
ตามมาตามมา
ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ
งอนแล้วเหรอ ลงมาข้างล่าง เรียบร้อย โอ้วัวโคตรเยอะเลย โคตรอภิมหาวัว เอ้านอนไม่ได้ รอมันดึกก่อนนะครับ ยังนอนไม่ได้
ก็นั่นแหละครับช่วง3วันที่ผ่านมาเนี่ยพวกผมสามารถเอาชนะพ่อมดประจำหอคอยมาตั้งแต่ที่แรกเนี่ยตอนนี้พวกผมสามารถจัดการบอสได้ที่นะครับไม่ว่าจะเป็นหอคอยที่แรกหรือว่าหอคอยที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีลักษณะแบบเดียวกันหมดเลยครับเรียกได้ว่าเหมือนกันทุกระเบียบนิ้วเลยก็ว่าได้ทำให้ในหอคอยและหลังนี้ไม่ได้ใช้เวลานานมากมายเท่าไหร่ครับผมก็สามารถเอาชนะมันได้
เออนอนได้แล้ว โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ สำหรับวันนี้
เรื่องที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้นก็คือการตามหาหอคอยเหล่านี้นั่นเองครับเพราะว่ามันไม่ได้มีตำแหน่งบอกอะไรผมมาเลยสักนิดเดียวในเช้าวันต่อมาหลังจากที่พวกผมเอาชนะหอคอยเมื่อวานได้เนี่ยพวกผมก็เดินทางกันต่อกันเหมือนเดิมฮะเพื่อ
สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยโอ้ย บายนะครับ